ไปถึงก็ไป
ไม่ดิศพอยู่กับผมพี่อยู่กับหมาล่ากำลังชุบอยู่ครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ
ครับผมอันนี้ 161ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ
อันนี้คุณแจ็คกี้ครับ161ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เลขโอเคครับ
ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้อะไรเหรอคะ59ใช่
เลข59ครับ
ไปดิข้ายังไม่ได้รีเลย
เป่า
715ค่ะ
เป่าเลขอะไรนะครับ
หอแม่งมีอยู่สี่หอข้าต้องไปไหนอ่ะ
715ค่ะ
มีดีเอ็กขายไหมครับ
อ๋อมีค่ะเอากี่อันนะคะ
เอาห้าเอ้ยห้าเอ้ยเอาสามอันครับ
715เหมือนเดิมเลยค่ะ
คุณหมอชื่ออะไรครับเนี่ย
ชงชงค่ะชงชง
อื้อหือผมจำคุณได้ละ
จำได้เหมือนกันครับ
คุณ CEO
ใครเหรอคะ อ๋อใช่ค่ะ CEO เอง CEO เอง
คิดถึงจังเลยครับ
เออ คุณคุณคือใครเหรอคะ
ผมคือมิสเตอร์ โรเบอร์ซง
ลุงวันส่งนั้นที่บาคาร่าหรือเปล่าคะ
โรเบอร์ซงครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อโรเบิร์ตส่ง
ใช่ครับ โรเบอร์ซง
ชื่อไม่คุ้นเลยค่ะ
ซูเปอร์เฟลครับผม
ยังไงอะคะไม่เข้าใจอะ
ซูเปอร์เฟลนี่คือแก๊งผมครับ
อ๋ออ๋อแก๊งซูเปอร์เฟลโอเคค่ะ
ใช่ครับแล้วคุณนะ
ว่าชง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 ไม่มีตังค่ะ
ไม่มีตังค์คืออะไรครับ
ไม่มีไต
แล้วคุณไม่มีไตแล้วคุณมีใจหรือเปล่าครับ จะเป็นอะไรไหมครับผมเดี๋ยวคุณชวนคุณไปดินเนอร์สักหนึ่งมื้อ
เอ๊ะ
นี่
เอาเป็นว่าขอโทรศัพท์คืนนะคะ
ให้ผมได้เลี้ยงสเต็กวากิวของคุณนะครับ A5 อะไรเงี้ย
อ๋อไฟอะไรแบบนี้เหรอคะ
อืม ใช่ครับ
พอดีว่าเวลาแบบชงคือจะคุยแค่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวค่ะเรื่องอื่นไม่สนใจนะ
ไม่เป็นไรครับพอเราไปดินเนอร์กันเราก็จะคุยกันเรื่องธุรกิจไงครับ
อ๋อคือสนใจจะร่วมลงทุนในบริษัทเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยดีนะคะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวคือเดี๋ยวจะมีค่ะมีคอนเสิร์ตอะไรที่นี้ต้องการสปอนเซอร์ค่ะสนใจมาแบบเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าคะ
คุณว่างกับผมสักวันหนึ่งไหมล่ะครับ ว่างอยู่กับผมสักวันหนึ่งไหมล่ะ
คือจะคุยเรื่องธุรกิจเหรอคะได้ค่ะแต่ว่าต้องรอออกจากหมออาสาค่ะ
ใช่ครับ ผมจะพาคุณไปดินเนอร์ที่บนตึก
ตอนเนี้ย
ใบยอชต์อะครับ
ตึก ไปยอชต์เหรอคะไปยอชต์
ใช่ครับชั้นที่43อ่ะ
อ๋อ น่าสนใจนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดินเนอร์กันเราจะไปนั่งทานมื้อเย็นกันที่นั่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะได้ว่ายน้ำเพื่อแช่น้ำเกลือครับ
แต่ว่าเว็บไมเคิลดูให้ครับ
ในสระน้ำแช่น้ำเกลือครับ
เราแต่เรื่องธุรกิจที่เราจะคุยกันล่ะคะ
ก็ใช่ครับก็คุยธุรกิจไปแล้วก็คุยแล้วก็คุณก็ผ่อนคลายไปด้วยไงครับใช่ครับผมไม่อยากให้คุณเพลียครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อก็คือแช่น้ำกันไปด้วยคุยไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เป็นการคุยธุรกิจที่แปลกใหม่เนี่ยค่ะยังไม่เคยพบเคยเห็นเลย
พอดีว่าmy daddy ผมเขาสอนมาแบบนี้ครับแล้วเขาก็แบบใส่ใจกับ dealer ทุกคนเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับคนที่เข้ามาคุยกับเรื่องแบบ business นะครับ
แสดงว่าคุณก็ต้องเป็น
ประมาณนั้น
แบบว่า คนมีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจแบบช่ำชองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมก็ I'm ผมเป็นคนดูแลเกี่ยวกับเรื่องบริษัทของเกี่ยวกับสตาร์ทอัพอะครับ
โอ้สตาร์ทอัพด้วย
สตาร์ทครับผมใช่ฮะ
โทษทีค่ะมันตื่นเต้นไปนิดนึงนะ
ครับผม
แบบว่าเวลาคุณที่แบบมาเวลามามีใครมาชวนคุยเกี่ยวกับธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบดีใจค่ะเพราะปกติไม่มีเลย
แล้วหน้าคุณไปแล้วครับเนี่ยผมเมื่อให้เกียรติผมเอาภาชนะไปเช็ดไหมครับเลือดเลอะหน้าครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ไม่ค่ะพอดีว่าโดนแบบถังสีเปื้อนใส่นะคะแบบว่า
อ๋อไม่ใช่รอยเลือดใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนหลุมศพมาก็ตามเถอะ
พอดีว่าผม อยู่กับ my แบบ CEO ผมเอ้ย CEO ผมชื่อเปาอะครับ
อ๋อ
กำลังจะเอาบริษัทเข้า IPO เร็วๆเนี้ครับคุณที่สนใจที่จะเป็นหุ้นส่วนไหมครับคุณจะซื้อหุ้นไหม
โอ้ IPO เหรอคะเฮ้ยน่าสนใจค่ะต้อง
ใช่ครับพอดีว่า
ลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่เหรอคะแบบว่า
บริษัท ผมแบบ หลักพันล้านนะครับ
โอ้ยฉันก็ต้องลงทุน100 ล้านหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวคุณไปดินเนอร์ผมสักวันหนึ่งสักคืนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ คุณอาจจะไม่ต้องเสียอะไรก็ได้ครับแค่เสียอะไรบางอย่างเอง
อ๋อคือแบบว่าติดตรงติดดอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ติดหรอกครับถ้าคุณติดดอยผมจะเอาคุณลงจากดอยครับผมผมสัญญา
ตอนนี้ก็ยังติดอยู่เลยค่ะติดดอยอ่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เป็นว่าขอโทรศัพท์คืนได้ไหมคะ
โทรศัพท์เครื่องนี้ผมซื้อต่อแล้วกันนะครับ
อ๋อโอเคค่ะตาม
คุณสะดวกเป็นรับเช็คไหมครับผมเพราะที่ผมไม่ค่อยได้พกเงินสดเท่าไหร่เลย
อ๋อเช็คเหรอคะเช็คก็ได้ค่ะเช็คก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ใช่ครับไม่ค่อยสะดวกพกแบบเงินสดอะเพราะดีว่า daddy บอกว่าพกเงินสดแล้วมันไม่ไฮโซครับ
อุ้ยแสดงว่า daddy คนนี้ก็ต้องเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงหรือเปล่าคะ
มันก็นิดนึงอะครับ
อุ้ยพอจะมีแบบอะไรที่แบบว่าชงรู้จักหรือเปล่าคะแบบว่าแอบบอกได้ไหมคะแอบบอก
ว่า มัน มันก็ไว้เราเจอกันรอบหน้าไหมครับไว้เจอเราที่วันที่เราไปดินเนอร์กันไหมฮะ
โอ้ยเฮ้ยค่ะก็คือติดไว้ก่อนนะคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าการที่เราแบบติดกันไว้ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้มีความรู้สึกว่าเราอยากเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ ใช่ครับ My Daddy แบบแล้วผมก็เชื่อใน My G ครับว่า My G ผมทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจอะ
อ๋อจริงค่ะจริงค่ะอันนี้เห็นด้วยนะคะ ไม่แย้งค่ะ
คุณรู้สึกดีไหมครับเวลาคุยกับผมอะ โทษดีนะครับพอดีว่าบริการดผมมารอด้านหลังแล้วคุณคุยกับบริการดผมไหมสักหน่อยไหม
อ๋อไม่มีบริการด้วยเหรอคะเนี่ย
ดูหน้ามาดีด้วย
ใช่ครับ พอดีว่าพกปืนพกมีดอะไรเงี้ย
โอ้
ผมก็คุยธุรกิจเป็นนะครับ
ว่าไป
อ๋อ
สุรพงษ์โชว์เข้าไป
ธุรกิจที่บ้านผมอะครับ
ทำไมคะทำไมคะ
ต่อครับ แค่บอกเฉยๆว่าผมมีธุรกิจ
อ๋อแล้วแบบว่าเกี่ยวกับอะไรเหรอคะพอจะแบบบอกได้หรือเปล่า
พอดีว่าคุณสุรพงษ์เขาเนี่ยครับที่บ้านเขาทำเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์ครับเป็นแบบ developer ครับ ก็เลยแบบมีความรู้เรื่องแบบ
อ๋อเป็น developer
engine ในการทำงานต่างๆของพวกแอปพลิเคชันหรือเว็บต่างๆนี่แหละครับเขาเป็นบริษัทใหญ่โตครับผม
ว่าถ้าอย่างนี้แบบว่าทำแบบเว็บโปรโมทให้บริษัทได้ไหมอะคะแบบว่า รับทำหรือเปล่านะ
ก็น่าจะได้นะครับเรื่องแบบ beat อะไรเงี้ยพวกแนวแนวแบบมีพงมีพิณอะไรเงี้ยครับ
อ๋อทำอ๋อ
นะเขาเป็นทุกอย่างเลยครับคนเนี้ยคือต้องลองปรึกษาเขาดูครับ
ใช่ครับ
เกี่ยวกับสายดนตรีหรือว่าแบบสายแบบ
เฮ้ยเฮ้ยคือทำดนตรีได้เหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้เข้าทางเลยค่ะพอดีว่าต้องการโปรดิวเซอร์มา
โอ้โห
produce เพลงให้กับวงอยู่เลยค่ะ
เข้าทางเลยครับอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะแบบว่า อ๋อแบบรับทำเพลงหรือเปล่าอะคะ
รับครับรับ ทำหลายเพลงนะครับ
อ๋อมีตัวอย่างเพลงหรือเปล่าคะอยากลองฟังอะค่ะแบบเป็นผลงานอะไรแบบเนี้ย
มีครับเพิ่งปล่อยไปเพลงแรกเมื่อวานนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้150,000นะครับผม
เอ่อ
ชื่อเพลงคำถามนะครับผม
อ๋อ นี่ คือนึกภาพไม่ออกค่ะมีแบบว่า
อ่ะ พูดแล้วจะหาว่าคุยนะครับคือไอที่คุณใส่อยู่บนไหล่ซ้ายคุณนะครับคือ
ร้องแบบ simple อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
บริษัทMy Daddy ของพ่อน้องผมเองนะครับเนี่ย
จริงเหรอคะอันนี้คือ import เข้ามาเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาเป็นคนเป็นเจ้าของครับ คือเขาเป็นเจ้าของโรงงานนะครับ
คะโอ้
ใช่ครับเขาเป็นคนเย็บหัวที่มันเป็นเส้นผมอะเขาเป็นคนเย็บมันนั้นเองครับคุณรู้หรือเปล่าครับเนี่ย
นี่ โอ้ก็คือนอกจากเป็นเจ้าของแล้วเขายังทำเองกับมือเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับผมพอดีว่า
อุ้ยน่าประทับใจจังเลยค่ะเป็น
เราเน้นทำเองอะครับ พอดีว่าไม่อยากจ้างเท่าไหร่
งาน handmade โอ้โห
ตอนนี้กำลังทำเกี่ยวกับ robot อยู่ครับเป็นแบบ AI อะครับ AI ทำแบบผลิตเองอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้
เขาเรียกว่า
คือ
ทำแบบนั้น อ้าวไอสัตว์ ทำแบบนั้น เดี๋ยวกูกระทืบได้เด็กเหี้ย
เป็นไงครับ อันนี้แค่ teaser นิดหน่อยครับผม พอจะได้ใช้ได้นะครับจากบริษัทผม
ใช้ได้นะคะดนตรีกำลังดีแล้วค่ะเนี่ย
แล้ว ก็คือตอนเนี้ย
เท่าที่ฟัง
ครับเดี๋ยวผม แป๊บนึงนะครับผมโทรหาคุณ พร้อมพงษ์แป๊บนึงนะครับ เขาให้เขารอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวฮอหมอเดี๋ยวคุณเล่าออกหมอเลยไหมครับเดี๋ยวผมเซ็นเช็คให้ สัก3 เดือนไปไงสำหรับค่าเป็นหมออาสา สวัสดีครับคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับคุณ
อะไรวะว่าไง แต่มึงขาดอ่ะ
อันนี้คุณชื่อจักรินป่ะครับ ครับจักริน
ที่อะไรจากการิน
จักรินเดี๋ยวคุณ start engine แล้วก็you import มาตรง
ได้ครับ
ลอยฟ้าหน่อยได้ไหมครับคุณจักริน
เตรียมอยู่ที่เครื่อง airport 35ใส่เกียร์ที่3กำลังเครื่องบินที่30 ลม30แอบแอร์ไฟ
ครับผม
อยู่ที่แมงปอ33ตัวที่อยู่บนฟ้าผมกำลังบินส่งสู่ใต้และเข้าสู่เหนือ
ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวผมรบกวนคุณแบบบอก หมามีด้วยครับว่าวันเย็นนี้ผมไม่เข้าบ้านนะครับไม่เข้าไปทานดินเนอร์กับหมามีนะครับ
นะครับ Hello daddy motherfucker
ก็เดี๋ยวผมจะไปกับคุณชื่ออะไรครับสวัสดี
E M R E man
ชงชงค่ะชงชง
ชงชงเดี๋ยวชงชงจะไปดินเนอร์ผมที่ตึกใบหยกนะครับชั้นที่40
ครับผม
ฝากคุณจองคิวไว้หน่อยครับคุณจักริน
ได้ครับเดี๋ยวผมโทรหาคุณเบียร์ให้ครับตอนนี้เขากำลังทำ YouTube อยู่ผมก็นั่งดูเขาอยู่ตอนเนี้ยแล้วผมจะไปเดี๋ยวผมจะไปหาโกบอยก่อนนะเดี๋ยวผมก็จะแวะไปหาคุณเบียร์ใบหยกต่อ
ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวผมฝากเป็นแบบว่า
เดี๋ยวผมจะขับมา แตงไปหา
gift voucher หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้เดี๋ยวให้คุณเฉียวเฉียวเขาหน่อยนะคุณจักรินครับ
คุณพูดถูกแล้วครับตอนนี้กระแส
ชงชง
TikTok สบู่ใบปอ เพียงแค่คุณแชร์คุณจะได้ไปเลยกำไร 6,000 บาท
เอาคุณเล่นเล่นโซเชียลไหมครับคุณเฉียวเฉียว
อ๋อพอดีว่ายังไม่ได้เปิดเลยค่ะแต่ว่าเห็นคุณพอชทองหล่อเขาแนะนำอยู่นะคะว่าให้
มีมีมี มี มีพวก ID ไลน์อะไรไหมฮะพอดีว่าผม
เปิดไหม
ครับ
จะส่ง gift voucher ให้คุณไปครับ
แอดใบปอแอดใบปอสบู่
อ๋อสามารถติดต่อทางเมลของบริษัทได้เลยค่ะ
ลูกโซ่ รวยได้ภายพริบตาเดียว
ผมไม่ค่อยถนัดนะพอดีว่าคุณจักรินเขาไม่ค่อยเล่น
ถ้าขายไม่ออกผมยินดีคืนเงินครับ
Gmail ครับ Gmail น่าจะเป็นของคุณณัฐิชานะครับผม
อ๋อ ให้แบบว่าเลขาส่งมาให้ก็ได้ค่ะพอดีว่าทางนี้ก็ให้เลขา
เลขาหลับนะครับตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วมีไลน์ไหมฮะพอดีว่าคุณจักรินเขาต้องการไลน์ตอนนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ไงก็เหรอคะแต่ลายแบบลาย
เรียกกูหน้าตัวหน้าตากูออกอินเตอร์นะมึงเรียกกูซะไทยเลยเย่จักริน
เขาลายอุ้มเอออะไรอย่างเงี้ย
ก็นะครับมันต้องใช้อะครับคือมีไหมฮะพอดีว่าคุณจักรินเขาต้องการ
อ๋อมีอย่างอื่นอ๋ออ๋อได้ค่ะได้ได้เอาไลน์ก็ได้ค่ะ
ไลน์ at อะไรครับผม
at มั่งมีไต entertainment com ฉงฉง
โอเคครับ
1101
เออครับเดี๋ยวไอ้มาดีเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวอะเดี๋ยวไปไปไป
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำธุรกิจต่อ
เออเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมส่งเฮลิคอปเตอร์มารับนะครับเย็นนี้รอ
โอเคค่ะอย่าลืมนะคะไลน์บริษัทมั่งมีไตเอนเตอร์เทนเมนต์ฉงฉง 1101 ค่ะ
จองไว้แล้วผมเฮลิคอปเตอร์ไม่มันที่นั่ง
ได้ครับผม
ไว้เจอกันค่ะ
น้อยเกินไปเดี๋ยวผม
เดี๋ยวคุณจักรินครับเออเดี๋ยวผมกำลังกลับบ้านครับเราบอก daddy ว่ารอผมก่อนนะครับ
สองแถว ผมขอเป็นสองแถวติดปีก airport ได้ปะ
ผมเต็มย้ายด้วยครับผม ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านสัตว์กูปล้นโทรศัพท์มันมาหมอ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง